ตั้งแต่ปเจ็ดอ่ะเอ้ยตั้งแต่เจ็ดขวบปหนึ่งอ่ะ
สวัสดีครับ ครับผม
กินเหล้า
ป้าแจ๊บสบายดีครับ
แต่กินเหล้าไม่ว่าพ่อแต่ดูบุหรี่โอ้ฉุนชิบหายเลย
กูในประวัติเนี่ยธรรมดาไม่น่าจะมาเป็นทหารนะเว้ย
อย่าลืมครับป้าแจ๊บเหมือนเดิมอย่าลืม
เพราะก็เกดื้อเรียนหนังสือก็ไม่จบอะไรก็ไม่จบ
ครับผม
ส่งให้พี่น้อยดูหน่อยสักหน่อย
เพื่อนกูจับไปหามไม่สมัคร
ส่งพี่
แล้วครับ
ทหารสมัยก่อนนะถ้าพวกเราเนี่ยถ้าไม่สมัครเรียนไม่ได้นะเขาไม่ให้เรียนโควต้าหมอสามอะกูอะ
น้อยหน่อย
อ๋อครับ
ไปสมัครไอ้เหี้ยกลัวชิบหายไปพอไปเป็นทหารก็เลย
สองแล้วครับพี่
มีสิทธิ์มีสิทธิ์สอบมานี่
ป้าแจ๊บสองแล้ว
สอบได้กันหลายที่รู้ไหมมาเป็นทหาร กลัวโคตรกลัวเลยเป็นทหารก่อนนะแต่พอเราเป็นแล้วมันก็เออ
อ๋อ
มีทางเลือก
คนใส่เสื้อสีฟ้าน่ากลัวจัง ไอ้เหี้ย
อ้าวแล้วทำไมขึ้นอ่ะ
ไอ้น้อยน่ะว่าน่ากลัวเดี๋ยวเปิดดู
เรากดให้มันขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ย
กองคลังมีเยอะแต่ไม่ก่อกันไม่เสร็จ
เอาหนูกดผ่าตลอด
เหรอ
มีอยู่เนี่ย
งั้นไม่ไม่ได้แล้ว
มีพิษกับนี่นะผมผมมาดูทุกวันน่ะ
งั้นต้องแฟดออก
ผมว่ากลางวันก็ดูแล้ว เออ สบายแล้วเพื่อน